วันนี้เอาตัว Hybrid Mid มารีวิวนะเอามาแนะนำให้ชมแล้วกันแล้ว รถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis 1.8 Hybrid Mid เป็นตัวกลางนะครับของปี 2020 แล้วรถคันนี้มีอะไรรู้ไหม warranty 3 อย่างอยู่ครบหมดนะครับผมอธิบายนะละเอียดเลยในคลิปนะตัวนี้ได้ดิสเบรก4ล้อดิสเบรก4ล้อล้างยาง Continental นะครับรัดยาง Continental ล้อปี10ล้อขอบ 16 นะครับภายในเป็นโทนสีดำนะครับเบาะประตูทุกอย่างดำหมดนะครับและแน่นอนนะครับรถที่บริษัทของผมนะดูนี่ นะครับสีแท้เดิมโรงงานครับที่ไหนนะครับมาดูแกะให้ดูแบบนี้ไม่มีหรอกครับนะผมชัดเจนนะรถสีเดิมนอกในนะครับกระจกเดิมทุกบานนะครับภายในนะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับเบาะคนนั่งเป็น manual นะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับรถผลิตเดือน Jan นะครับปี 20 นะครับนะถามว่ารู้ได้ไงนี่ดูนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับวันนี้นะผมเอาอัลติสคันนี้นะครับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยที่ผมบอกว่ามันมี ตัวรอยสะเก็ดหินที่ฝากระโปรงนะครับวันนี้ผมก็จัดการไปเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเม็ดหินจริงๆนะครับมันกระเด็นขึ้นฝากระโปรงแล้วก็โดนกันชนหน้านะครับมันต้องเก็บงานนะครับคันนี้ก็เป็น Toyota Altis นะครับ 1.8 Hybrid Middle นะครับเป็นตัวกลางปี 2020 แท้ ปี 2020 แท้รู้ไหมได้อะไรไปกับปี 2020 แท้นะครับ warranty ครับ ระบบไฮบริด 5 ปีครับถึงปี 2025 นะครับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดถึงปี 2030 ครับ แล้วก็ warranty ศูนย์นะครับ 5 ปี 150,000 กิโลครับยังอยู่ครับ ยังอยู่กับคันนี้เลยนะสีดำนะวันนี้เสนอขายในราคา 590,000 บาทครับ 590,000 บาทกับ Toyota Altis ตัว Minor Change เครื่อง 1.8 Hybrid Mid นะเป็นตัวกลางนะครับแต่เรื่องการใช้งานนะครับก็เต็มที่เหมือนกัน นะครับอาจจะไปด้อยเรื่องตัว Adaptive Cruise Control แค่นั้นเองนะครับแต่ระบบอื่นๆเหมือนกันเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้เหมือนกันหมด นะครับตัวนี้คือ Toyota Altis นะครับปี 2020 สีดำสวยๆนะครับเขาก็ Minor Change ใหม่หมดนะครับทั้งข้างหน้าด้านข้างด้านหลัง นะ body เขาทั้งคันอะทำใหม่หมดด้านนอกด้านในล้อแม็กทุกอย่างใหม่หมด นะครับโลโก้ก็บ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับตัวนี้โลโก้ก็บ่งบอกความเป็นไฮบริดตัวนี้ นะครับแล้วก็กระจังด้านหน้าเนี่ย เป็นสีดำ gloss high black นะครับตัดกับเส้นโครเมียมตรงนี้นะแค่เส้นเดียวนะ แค่เส้นเดียวนะเส้นเดียวเลยอัลติสมันจะมี3เส้น2เส้นแล้วก็เส้นเดียวนะครับแล้วก็ระบบไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อม daytime นะครับด้านในแล้วโคมด้านในก็จะมีเลน เป็นเลนสีเนี่ยสี blue blue นิดนึง นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น LED daytime นะครับชุดกันชนแน่สนิทเลยนะครับคันนี้คือตัวกลางนะครับมันจะมีตัว Entry Middle แล้วก็ตัว High นะครับตัว High จะเป็นคันสีเทานะครับ คันสีดำคันนี้เป็นตัวกลางนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อเหมือนกันนะครับคันนี้ก็รัดด้วยยาง Continental นะครับรัดด้วยยาง Continental เป็นยางปีใหม่ Continental เนี่ยเป็นยาง เป็นยางที่ ผลิตโดยใช้ยางของตัว ของประเทศไทยนะแต่ว่าไปผลิตข้างนอกไปผลิตต่างประเทศแล้วส่งกลับมานะใช้ยางพาราใช้ยางของภาคใต้เรานี่แหละ นะครับพาผลิตตัวนี้ นะครับแล้วก็ดูสีตัวรถนะครับเป็นสีดำ ทั้งคันเงาแวบพอรถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยเนี่ยช่วงรอยที่เป็นสะเก็ดหินทุกอย่างนะครับมันหายไปหมดแล้วเดี๋ยวผมให้ดู ฝากระโปรงไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ฝุ่น นะครับตอนแรกมันจะมีพวกเม็ดหินอยู่ตามพวกนี้นะครับผมก็แจ้งเลยว่าคันนี้เก็บงานสีฝากระโปรงเพราะว่าเป็นเม็ดหิน ลูกค้ารับไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะมันเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการคันนี้เลขไมล์130,000เลขไมล์130,000แต่ตัวรถเนี่ยผมรับประกันโครงสร้างนะครับตลอดอายุการใช้งานเนาะ นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวตรงปลายนะครับแล้วก็พวกคิ้วกระจกก็จะเป็นโครเมียมด้านบนด้านล่างจะเป็นยาง ด้านล่างจะเป็นยาง นะครับถ้าเป็นแคมรี่เนี่ยจะเป็นโครเมียมหมดเลย นะครับแต่ตัวนี้เป็นโครเมียมด้านบน ด้านล่างเป็นยางนะครับติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยกุญแจ smart keyless ครบ นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับก็ดูได้เลยนะครับยางก็เป็น 205 55 R16 นะครับดูคาลิปเปอร์ดูจานเบรก นะครับใหม่ไม่มีสนิม รถใหม่อ่ะรถปี 20 ต้องบอกว่า มันเป็นอัลติสที่ คือถ้าใครไม่เคยสัมผัสหรือไม่เคยเห็นนะอย่างผมขายรถยนต์ ประมาณ 5 ปีได้แล้วประมาณ 5 ปีแล้วกันเนาะ นะครับก่อนหน้านี้ผมจะขายแต่รถกระบะอย่างเดียวเลยแล้วผมมาเปลี่ยนขายรถเก๋งนะครับมันก็เห็นวิวัฒนาการของตัว รถหลายๆรุ่นนะครับอย่างเช่นอัลติสเนี่ย มันก็จะมีตั้งแต่หน้าแบนเลยเนาะหน้าแบน มาแล้วก็เป็นหน้าก่อน minor change แล้วก็เป็นหน้า minor change แล้วก็อันนี้คือ change ล่าสุดเลย นะครับต้องบอกว่าด้วยตัวเครื่องยนต์ที่ปรับเปลี่ยนใหม่เป็น 1.8 Hybrid เนี่ย มันลงตัวมากๆกับ Toyota Altis โฉมนี้นะครับเพราะว่าด้วย body รูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ท้ายเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยอย่างเช่นด้านท้ายเนี่ยเขาก็จะย่อส่วนมาจากตัวนอกเลยนะ มันจะเป็นไฟเหมือนตาตก ไฟเหมือนตาตกมันจะมีคิ้วมนๆสองฝั่ง นะครับแต่ไฟท้ายเนี่ยเป็น LED หมดเลยเป็น Full LED ทุกดวง นะครับเป็น Full LED ทุกดวงนะครับมันทำให้รถดูมีมิตินะ มีมิตินะอันนี้เป็น LED ปึ๊บยาวมานี่แยกกันนะฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับอันนี้ไฟถอย นะครับ เนี่ยแล้วโครเมียมก็จะเป็นโครเมียมแบบด้านนะหรือแบบหยาบเนี่ยตัดกับโครเมียมแบบเงา ซึ่งพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวมากๆนะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบเซ็นเซอร์ด้านท้าย2จุดนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้าย2จุดนะครับ นะสีสวยมากเลยนะคันนี้นะสีดำนะหายากพอสมควรนะครับแล้วก็ อีกที่เพิ่มเข้ามานะสำหรับอัลติสตัวนี้คืออัตราการสิ้นเปลือง นะเขาอยู่ประมาณ 21-25 กิโลลิตรเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปชมแต่อันนี้ผมให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับสำหรับอัลติสคันนี้ นะครับดูร่องน้ำ ร่องทำไมถึงเรียกร่องน้ำเวลาฝนตกหรือเราล้างรถน้ำจะไหลตามขอบกระจกลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ ถ้าล้นมันก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งไหลยาวไปฝั่งนู้นนะครับเม็ดอาร์คครบนะครับเม็ดอาร์คฝาท้าย ครบ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนิดนึง นะครับ นะเนี่ยไม่เคยแกะทำสีไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยซีลทางมะพร้าวเดิมอยู่ครบหมด นะครับ ก็คันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆ 590,000 บาทนะครับ กับ Toyota Altis นั้น 1.8 Hybrid Middle นะครับ ไม่ลงไม่แรงนี่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ใหม่มากๆนะไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้นะครับ แน่นอนมันสองฝั่งเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้ว เห็นเม็ดอาร์คไหมครับ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คตรงร่องน้ำ นี่ก็เม็ดอาร์ค นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะที่มันมีฝุ่นเพราะว่าบริษัทเราติดถนนใหญ่ติดถนนใหญ่แล้วเวลารถวิ่งแล้วฝุ่นมันลง นะครับ แต่เราทำความสะอาดทุกวัน นะครับ อันนี้มันเช้าอยู่ไงนี่น่าจะประมาณ9 โมงนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเห็นหัวน็อตไหมครับ นี่ไม่มีแกะหัวน็อตมี2ตัว นะ มันจะมี2ตัวนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับโกอิโตะ นะครับ ตัวนี้คือแสดงว่าด้านท้ายเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วแน่นอนนะครับ โลโก้โตโยต้าที่กระจกเดิมแน่นอน นะครับ กระจกบานเล็กก็โตโยต้าบานใหญ่ก็โตโยต้า นะครับนะ คันนี้ภายในนะครับ ก็จะเป็นสีดำทั้งหมด เป็นสีดำทั้งหมด ตั้งแต่แผงประตูเบาะหลังคาเนี่ยไม่ใช่ดำนะ ประตูเบาะแล้วก็พวกวัสดุที่เป็นหนังนะสังเคราะห์จะเป็นสีดำหมดเลย นะครับ มันทำให้รถดูหรูดูแพงมากๆนะครับ ที่เครื่องยนต์ตัวนี้มันดีที่ผมแจ้งเพราะว่าอะไรรู้ปะ คันนี้ ปกติเลยนะน้อยน้อยน้อยรุ่นรถมากนะครับ เวลาจอดลงเนินนะเอาหัวปักลงไปแล้วเข้าเกียร์ถอยหลังนะ มันจะไม่ค่อยขึ้น มันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ มันแสดงให้เห็นว่า balance น้ำหนักตัวรถ กับระบบเครื่องยนต์กับเกียร์น่ะ มันต้องใช้กำลังสูงแต่คันนี้ จอดเอาหัวลงเนิน ผมเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บผมไปยกเบรกรถมันก็จะค่อยๆค่อยๆมีกำลังขึ้นมา บางรุ่นต้องเหยียบเหยียบเหยียบเพื่อให้รถมันถอยหลังแต่คันนี้ไม่ คันนี้ไม่คือพอเราเข้าเกียร์ P ปุ๊บ เรายกเบรกปั๊บรถมันก็จะขึ้นมาเอง โดยอัตโนมัตินะมันแสดงให้เห็นถึง balance ของเครื่องยนต์แล้วก็น้ำหนักตัวรถที่ว่ามัน weight กันโอเคดีที่สุด นะครับ แล้วก็โครงสร้างตัวรถเหมือนเดิมแถบเขียว แล้วก็เม็ดอาร์คครบ นะครับ ตัวนี้ก็แสดงให้เห็นว่ารถไม่เคยทำสี นะครับ ข้างในข้างนอกอย่างนี้นะครับ มันจะมีแถบตัวที่หนีบๆอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวเบาะ นะครับ ตัวเบาะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ พร้อมลายแบบว่าช่องระบายอากาศ นะที่เบาะ นะครับ เวลานั่งมันก็จะไม่ตึงไม่แตกนะ มันก็จะมีลมออกตามรูต่างๆ ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้อีก มีแอร์ด้านหลังให้อีกนะครับ คันนี้ทั้งหมดทั้งมวล 590,000 บาท 590,000 บาท Toyota Corolla Altis 1.8 Hybrid Mid นะครับ ตัว Hybrid Mid นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ เบาะคนนั่งเนี่ยเป็น manual ถ้าตัว Hybrid High เบาะจะเป็นไฟฟ้าทั้งคู่เลย มีด้านหลังปรับแปดทิศทางได้เลย นะครับ นะ ส่วนเรื่องแผ่นเพจนี่เดี๋ยวดู รถผลิตมกราใช่ไหม Jan มกราปี 20 นะ มกราปี 20 หัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิม นะครับ รถคันนี้ผมเคยรีวิวไปรอบนึงตอนรถเข้ามาใหม่นะ ตอนนั้นรถยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ นะครับ กระจกแท้เดิมโรงงานนะครับโลโก้โตโยต้ารามอยู่ครบ แล้วก็ที่ผมบอกว่ามันสวยคือ ดีไซน์ตรงมือจับ ตรงแผงประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเป็นสีดำ gloss high black ตัดกับสีเทา ตัดกับสีเทา นะครับ รถมันเลยดูแบบโอ้โหหรูหรามากหรูหรามาเห่าเลยนะครับ แล้วก็ด้วยคอนโซลด้านบนที่มาได้change ใหม่หมดอีก นะครับ มันจะไม่ค่อยเกะกะลูกตาแล้ว นะครับ มันจะใช้งานง่ายนะครับ ดีไซน์ทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับ แอร์บงแอร์แบ็กเซนเซอร์แอร์แบ็กเป็นพลาสติกแข็ง เอ้ย เป็นพลาสติกบุนุ่มนะ จะเป็นบุนุ่มแบบนี้ นะครับ ทั้งหมดเลยนะ เป็นนงเป็นหนังให้เรียบร้อย หน้าจอก็จะเป็นจอแบบตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ แอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับ นะ ก็ปรับได้นะ มี AC มีวนอากาศ มีนู่น มีนี่ มีนั่นให้ครบถ้วน นะครับ แล้วอัลติสคันนี้มี wireless charge ด้วยครับ มี wireless charge อยู่ด้านล่าง wireless charge อยู่ด้านล่าง แล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติ นะครับ หัวเกียร์เหมือนแคมรี่ไหม เหมือนเลยนะ ช่วงคันเกียร์จะสั้นลงนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ ตัวนี้ทำงานเหมือนโตโยต้าแคมรี่เลยนะ พวก minor change ปี 19 20 เวลาเราปลดเกียร์ P ปุ๊บเบรกมือมันจะ unlock เอง นะครับ แล้วเวลาเราดันกลับเกียร์ P ปุ๊บเบรกมือล็อกเอง นะครับ อันนี้คืออัลติสนะที่ออกมาใหม่นะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมี EV Mode Traction Control แล้วก็ Drive Mode Drive Mode ตรงนี้นะครับ จะมี 3 โหมดซ่อนอยู่ก็คือ Eco Normal Sport นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้งานได้นะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่ง คนขับนิดนึง คันนี้ไมล์อยู่ที่130,000นะครับ ไมล์130,000แต่ว่าราคาตัวรถเนี่ย drop ลงมานะรถปี 20 warranty ทุกอย่างอยู่ครบเหมือนต้นคลิปที่ผมแจ้งนะครับกุญแจเป็นแบบนี้ กุญแจเป็นแบบนี้ นะครับเบาะไฟฟ้าคนขับนะแปดทิศทางด้านหลังนะแต่ว่าเป็นเบาะไฟฟ้าแค่ตัวเดียวที่คนขับ นะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็น full multi function ฝั่งซ้าย นะครับเป็น multifunction ฝั่งซ้าย แล้วก็เป็นหนัง 3 ก้านตัว Minor Change นะครับตัวนี้ดียังไงนะครับ เบากระชับ จับแล้วไม่เหนียวมือนะผมแจ้งชัดเจนเลย เบากระชับจับแล้วไม่เหนียวมือ ถ้าเป็นพวงมาลัยรุ่นเก่าๆอ่ะมันจะมีความเหนอะความเหนียวนะครับ แต่ตัวเนี้ยเวลาเราปล่อยให้มันลูดหมุนกลับอย่างเงี้ยโอ้สบาย สบาย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ดู นี่ เลขไมล์130,000กิโล นะครับ หน้าจอก็จะเป็นมีดิจิตอลนิดหน่อย นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยว ต้องสตาร์ทแหละ นะครับ อ่ะสตาร์ทเลยแล้วกัน นะครับ นี่ผมสตาร์ทแล้วนะ ตอนนี้มันสตาร์ทเป็นไฮบริดอยู่ สตาร์ทเป็นไฮบริดอยู่เลขไมล์135,000กิโล นะครับ ดูความประหยัดน้ำมันเห็นไหม ความประหยัดน้ำมัน 21.5 กิโลลิตร นะครับ นะ ประหยัดมาก ประหยัดมากจริง ปุ่ม push start อยู่นี่ หน้าจอก็จะแสดงผลแบบนี้ มี engine มีรูปล้อนะ ดูได้นะ นะครับ มาทุกอย่างครบถ้วนนะครับสำหรับ Altis มีให้หมดนะครับ แล้วก็ระบบแอร์เป็นออโต้เปิดอย่างนี้เลย ขึ้นมาปุ๊บกดออโต้เลยสบาย สบายสุด นะไม่ต้องไปทำอะไรเลยกดออโต้แล้วมันปรับอุณหภูมิปรับความแรงของมันเอง นะครับนะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องดีกว่า นะครับว่า มีอะไรบ้างนะสำหรับรถตัวใหม่คันนี้นะครับ ปี 2020 นะกับ Toyota Altis นะครับคันนู้นเป็นตัว High เดี๋ยวผมเอามารีวิวคู่เลยนะเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนนะผมนัดทีมงานไว้แล้ว นะครับ นะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชมก่อน นะ นี่ห้องเครื่อง Altis นะครับเหมือนเดิม นะความเดิมตอนที่แล้วเลย อันนี้คือรถเดิมโรงงานเลยนะ มันจะมีแถบเขียวๆแบบนี้นะ ครับเลเบลอยู่ครบหมดนะครับ นะสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับเนี่ย เขาจะมีสติกเกอร์เตือนทุกอย่างนะครับบ่งบอกนะครับชี้แจงให้เราเห็นชัดเจน นะครับ มันจะมีทั้งภาษาไทยภาษาญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็จะเป็นภาษาอะไรอีกสักอย่างหนึ่งที่เป็นพวกซาอุ นะครับ นะดูฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับ มันจะมี2ตัวนะตัวนี้ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ด้านใน นะครับเดิมนะครับ นะอันนี้เป็นกล่องฟิวส์นะครับ แล้วก็โครงสร้างเป็นไงครับ แขนทุกอย่างเดิมหมดเนียนกริปนะครับ ไฟท้ายไฟหน้านี่เดิมนะฮะโกอิโตะนี่คือไฟหน้า นะครับ สังเกตไฟหน้าแตกหักนะครับ จากสังเกตดูที่ขาตัวนี้นะครับนะสังเกตได้เลยนะครับ แล้วดูหัวน็อตคานหน้านะครับ ไม่มีขยับครับ น็อตคานหน้าไม่มีขยับนะครับคานตัวนี้มันจะต่ำลงไปนะสำหรับ Camry Hybrid จริงๆ เครื่องยนต์ตัวนี้มันอยู่ในที่ผมแจ้งไว้เนาะ Toyota Corolla Cross นะครับ แล้วก็ Toyota CHR ใช้เครื่องยนต์เดียวกัน เครื่องยนต์เดียวกัน นะครับ แล้วดูตัวนี้น็อตคานหน้าซ้ายขวาเดิมหมด นะครับนะอินเวอร์เตอร์ใหม่กริปนะอินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่แน่นอนนะครับ นะใครที่ต้องการตัวรถประหยัดน้ำมัน นะครับ รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ผมเอารถมารีวิวทุกคันเนี่ย ผมแจ้งรายละเอียดชัดเจนนะครับ หน้าหลังประตู ล้อปียางภายในนะครับ ระบบใช้งานทุกอย่าง ว่า ใช้งานยังไงไม่มีอะไรนะครับ ถ้าถามว่าเหมาะไหมกับรุ่นนี้ถ้าใช้งานนะครับ ด้วยราคา 590,000 บาทเนี่ย กับรถปี 20 ที่warranty ศูนย์ทุกอย่างเหลือครบเลยนะ มันจะมีwarranty 3 ตัวนะ 1 ปี 1 แสนเอ้ยไม่ใช่ 1 ปี 5 ปี 150,000 กิโลนะครับ ยังอยู่ นะครับ ระบบไฮบริด 5 ปี รับประกันยังอยู่ ระบบไฮบริดคือต้องรวมตั้งแต่อินเวอร์เตอร์ไปถึงแบตนะ ยังอยู่ 5 ปี นะครับ แล้วก็ระบบแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน 10 ปี จากศูนย์โตโยต้าคันนี้ยังอยู่ รับประกันถึงปี 2030 นะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.8 Hybrid Mid คันนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 ครับ